สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับบอสบอยบอสบอยเมื่อคืนนะครับก็ทำการแสดงเสร็จก็เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับเข้ามาดูโรงแรมที่ทำห้องสัมมนาหรือว่าหอประชุม แล้วก็คาเฟ่นะครับที่ถือว่าเป็นการเสริมนะครับเสริมในเรื่องของศักยภาพของโรงแรมนะครับหลังจากที่มีเฉพาะตัวโรงแรมแล้ว ดังนั้นก็จัดให้มีห้องสัมมนาห้องประชุม แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นโซนห้องอาหารด้วยนะครับ ไว้บริการลูกค้าที่ไปใช้บริการ The Boss Green Hotel ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ หลังจากนั้นบอสบอยก็จะเดินทางไปที่ขอนแก่น แล้วก็ต่อไปที่ บ้านที่รังสิตนะครับ ไปสมทบกับ น้องพลอยน้องเพชรนะครับ ที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็ซอแอน เดี๋ยวไปดูนะครับบอสบอยจะอัปเดตอะไรให้ทุกๆคนได้ดูได้ชมกันนะครับ
ไอ้มื้อนี้วันหยุดสำหรับเดินทางวงหมอลำใจเกินร้อยสิเข้า on tour กรุงเทพแต่ว่าผมก็เลยตีรถกลับมาสารคามเพื่อที่จะมา คุยรายละเอียดกับ กับผู้รับเหมาในการ เก็บงานหอประชุมนะฮะก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บงานแล้วล่ะครับพวกสวนต่างๆนะครับ ขอเบิ่งนะครับพี่ตั้ม เป็นเอาแบบสวนมาเสนอครับ นะแบบสวน มาเสนอแผนผังของ โรงแรมแต่เราตกลงแล้วให้เบิ่งน้อยหนึ่งครับให้เบิ่งน้อยหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นสตูดิโอแบบให้ถ่ายรูป เจอกันเลยไฟแรก meeting เอ บี เพชรพลอย มีหม่องถ่ายรูปมีคาเฟ่มี แต่ว่า ให้มันจะออกมาแบบนี้ มีโซนของร้านอาหารด้วย อืม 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 อืมร้านอาหาร อ่าจังสิ เดี๋ยวมาเป็นพนักช่วงปิดวงเขาก็มาอยู่นี่ล่ะ ครับผม
เป็นพนักงานสวน
เออเป็นพนักงานโฮสสวนที่ เป็นพนักงานเสิร์ฟใส่ชุด มันต้องมีสไตล์การใช้แต่งตัวแบบอ่า เอียงก็บาวาเลียนพร้อมเลย
อาจขอเป็น คนสวนเด้อ อาจารย์ย่างต่ำโต๊ะคันมาเสิร์ฟ
บอ <laughs> ไอ้สิบอกให้ฟัง ตะกี้ให้เรียนมสามมสี่มหาลัยเขาเจ้าก็เปิดใหม่ๆเนาะตอนนั้นก็ อ่า เขาก็มีร้านไอติมร้านกาแฟแม่นบ่มาเปิด ไปสมัครพนักงานเสิร์ฟ กะกะเฮากับบ้านนอกเนาะอันซื้อเมนูเฮาก็บ่ค่อยรู้จักปานใดแล้วทีนี้ feel ร้านคาเฟ่นี่มันคือผู้สาวผู้บ่าวมานั่งกินแม่นบ่บัดนี้มันก็เคียมมันก็เว้าค่อยบัดนี้เฮาก็ฮะอะไร อะไรนะครับ หาอยู่นั่นล่ะมันเว้าค่อยหลายนะเขาย้ำเวลาเขาย้ำเวลาลูกค้าสั่งแหม เขาก็มากับผู้ผู้สาวผู้บ่าวเขาเนาะเขาก็บ่เว้าแฮงแม่นบ่ล่ะ เฮาก็หังบ่ฮู้จักอยู่ว่าซื้อเมนู <laughs> อิหยังบัดนี้หังสิมาเว้าค่อยๆอีกหังตกไก่ โอ้ นี่ฮะอันนี้อันนี้เฮาเห็น โอ้ เก๋บ่อ่ะ
เก๋
อ่ะปรับใหม่
แบบนี้มันเบิ่งบ่เบื่อ ทั้งเป็นสวนยุโรปเป็น
งาน
แล้วร่มกับโล่ง
อันนี้จะเป็นสตูดิโอเป็นเป็นทางการก็คือสามารถแบบ เอ่อ เอฟ ซี เอ่ยเวลาจัดงานแต่งหรืองานเลี้ยงงานอย่างนะงานทำบุญงานอะไรต่างๆก็คือเป็นสตูดิโอถ่ายรูปเป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่มีโต๊ะอาหารมีร้านอาหารกินข้าวตอนเย็นลูกค้าที่มาพักโรงแรมหรือ ลูกค้าทั่วไปนะฮะมาร้านอาหารก็กินข้าวตรงนี้มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะฮะ โต๊ะอาหารตรงนี้ต้นทุนแบบ outdoor นะครับแล้วก็ห้องแอร์ก็จะอยู่เป็นโซน ตอนเช้าอาหารเช้าของโรงแรมก็มารับประทานกันตรงนี้ นะครับ ประมาณ
และนี่คือการมาอัปเดตนะครับของบอสบอยทั้งตัวคาเฟ่ที่อยู่ในการขั้นตอนของการตกแต่งนะครับตัวอาคารนี้ก็เรียบร้อยทั้งคาเฟ่แล้วก็ในส่วนของหอประชุมนะครับก็เหลือตกแต่งภายในที่ต้องประชุมเลือกรูปแบบกันนะครับ
เป็นแบบอย่าง ได้นอนกันไป